บางคนว่าป่าเป็นที่พักพิงของชีวิต แต่บางคนก็ว่าป่าเป็นที่สิงสถิตของความตาย เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อเกือบสิบปีก่อนในหมู่บ้านเล็กๆ ใกล้เขตป่าสงวนทางภาคเหนือ มีข่าวเล่าลือกันมานานว่า ลึกเข้าไปในป่า มีศาลเจ้าเก่าแก่ตั้งอยู่กลางต้นไม้ใหญ่ ไม่มีใครกล้าไปแตะต้อง หรือแม้แต่เฉียดใกล้ เพราะว่ากันว่ามีวิญญาณเฝ้าอยู่ วิญญาณที่รอคอยคนหลงป่า เพื่อเอาชีวิตเขาไปเซ่นไหว้ ของที่อยู่ในป่าอย่าไปเอา สิ่งที่อยู่ในป่าอย่าไปท้าทาย คำเตือนนี้เคยได้ยินมาตั้งแต่เด็ก แต่ก็ยังมีคนไม่เชื่ออยู่ดี หนึ่ง. พงษ์ชายหนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เพิ่งกลับจากกรุงเทพ ตั้งใจจะไปเที่ยวเดินป่ากับเพื่อน สอง. โบ๊ท เพื่อนสนิทที่ชอบเรื่องลี้ลับ อยากพิสูจน์ว่าศาลเจ้าผีไม่มีจริง สาม. มุก แฟนสาวของโบ๊ทที่ฝันร้ายเห็นภาพคนถูกลากเข้าไปในป่า พงกับโบ๊ทตั้งใจจะเดินป่าสักสองวัน ไปดูน้ำตกในตำนาน แต่ระหว่างทางชาวบ้านพยายามเตือนว่า อย่าเดินผ่านทางต้นโพใหญ่สามต้นนะ ใครหลงเข้าไปจะไม่มีวันกลับออกมา ทั้งสองกลับหัวเราะแล้วเดินต่อไป โดยคิดว่ามันก็แค่เรื่องเล่าไล่ผี ตอนกลางวันทุกอย่างปกติดี เสียงนก เสียงลมพัด เสียงน้ำไหลชัดเจน แต่พอตกกลางคืน เสียงรอบตัวเงียบผิดปกติ เหมือนมีใครจงใจกลั้นลมหายใจ ทั้งป่าเหมือนตายสนิท โบ๊ทเริ่มบ่นว่า ได้ยินเสียงคนเรียกไหมวะ พงเองก็เริ่มเอะใจ เพราะมีเสียงแว่วมาเป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้เบามาก จนแทบแยกไม่ออกว่ามาจากทางไหน กลางดึกทั้งสองทนไม่ไหว ลุกขึ้นมาส่องไฟฉาย แต่พอไฟฉายจับไปทางต้นไม้ใหญ่ พงเห็นเงาคนยืนหันหลังอยู่ ท่าทางคล้ายผู้หญิงผมยาว สวมชุดขาว พอเรียกก็ไม่ขยับ จู่ๆก็หายวับไปกับตา คำสาปศาลเจ้าเก่า รุ่งเช้าทั้งสองเดินต่อไปจนหลุดมาถึงศาลเจ้าร้าง ที่ว่ากันว่ามีผีเฝ้าอยู่ ที่นั่นมีเสาหินเก่าแตกหักตั้งอยู่กลางรากไม้พันกัน เหมือนมีอะไรบางอย่างไม่อยากให้เข้าไปใกล้ แต่โบ๊ทไม่ฟัง พยายามเดินขึ้นไปถ่ายรูป ทันใดนั้นเอง ลมหมุนแรงจัดเหมือนพายุมาในจุดเดียว โบ๊ทล้มลงกับพื้น ร้องโอดโอย จับขาตัวเองแน่น พงรีบเข้าไปดู แต่ก็ต้องผงะ เพราะที่ข้อเท้าโบ๊ทมีรอยช้ำคล้ำเป็นรูปมือมนุษย์กำบีบไว้แน่น ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ใกล้เลย เสียงผู้หญิงร้องไห้ก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ได้ยินชัดเจนรอบทิศ อย่ามาแย่งของข้า อย่ามาเอาของข้า พงหันซ้ายขวา เจอแต่ความว่างเปล่า ความน่ากลัวทวีคูณ คืนนั้นเขาตัดสินใจตั้งแคมป์แถวนั้น เพราะเพื่อนเดินไม่ไหว พอตกดึกเหตุการณ์หนักกว่าเดิม โบ๊ทเริ่มพูดละเมอ เขาอยู่ใต้ต้นโพ เขาจะเอาเราไปอยู่ด้วย พงปลุกยังไงก็ไม่ตื่น พอชายหนุ่มหันไปเห็นในความมืด ก็ต้องตกใจ เพราะมีเงาของผู้หญิงคนนั้น ยืนมองเข้ามาในเต็นท์ด้วยแววตาเว้าวอน ผมยาวเปียกชื้น ชุดขาดรุ่งริ่ง ราวกับศพที่เน่าอยู่เป็นปี พงทำได้แค่หลับตาและภาวนา แต่เสียงฝีเท้ากลับค่อยๆเดินวนรอบเต็นท์เหมือนกำลังหาทางเข้า เช้าวันสุดท้าย พงตัดสินใจลากโบ๊ทกลับทันที แต่ยิ่งเดินยิ่งงงวน เพราะกลับไปเจอแต่ต้นโพสามต้นเดิม ทั้งที่เดินมาตั้งครึ่งวัน เขาพยายามตั้งสติท่องบทสวด แต่เสียงร้องไห้ก็ดังขึ้นไม่หยุด สุดท้าย พงตัดสินใจโยนเครื่องรางที่แม่ให้ติดตัวมาทิ้งลงกลางป่า แล้วขอขมาเสียงดัง ขอโทษครับ อย่าทำร้ายเราเลย เราจะไม่ลบหลู่ ทันใดนั้น บรรยากาศหนักอึงก็คลายออก ลมพัดแรงครั้งสุดท้ายก่อนจะสงบ ทุกอย่างกลับมาเงียบเชียบ ทั้งสองกลับออกมาได้ในวันถัดมา แต่โบ๊ทต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะขาอักเสบ และที่แปลกคือหมอพบรอยฟันคล้ายคนกัดที่ข้อเท้า ไม่สามารถอธิบายได้ว่ามาจากไหน หลังจากนั้นโบ๊ทไม่เคยกลับไปป่าอีกเลย ส่วนพงก็ยังฝันร้ายถึงเงาผู้หญิงคนนั้นเป็นระยะระยะ เหมือนมีบางสิ่งยังติดตามมา ไม่ยอมให้เขาลืม ป่า เป็นของป่า อย่าเอาตัวเองไปท้าทายสิ่งที่ไม่ควรเห็น เพราะบางครั้ง เราอาจไม่ได้กลับออกมาเป็นคนเดิม
หลังจากโบ๊ทหนีออกมาจากป่านั้นพร้อมรอยกัดประหลาดที่ข้อเท้า เขาต้องพักรักษาตัวอยู่หลายวันแต่กลางคืนก็ยังละเมอ เขาจะเอามุกไป เขาจะเอามุกไป มุกซึ่งเป็นแฟนโบ๊ทเห็นสภาพคนรักเป็นแบบนั้นก็เจ็บปวด เธอเองก็ฝันร้ายทุกคืนว่าได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ เรียกชื่อเธอในป่า มุก มุก จนวันหนึ่ง มุกทนไม่ไหว ตัดสินใจเดินทางกลับเข้าไปในป่า จุดที่โบ๊ทเคยเจอศาลเจ้าลึกลับเพราะเชื่อว่าถ้าไม่ไปสะสางกับวิญญาณจะไม่มีวันได้หลุดพ้น หลังจากโบ๊ทหนีออกมาจากป่านั้นพร้อมรอยกัดประหลาดที่ข้อเท้า เขาต้องพักรักษาตัวอยู่หลายวันแต่กลางคืนก็ยังละเมอ เขาจะเอามุกไป เขาจะเอามุกไป มุกซึ่งเป็นแฟนโบ๊ทเห็นสภาพคนรักเป็นแบบนั้นก็เจ็บปวด เธอเองก็ฝันร้ายทุกคืนว่าได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ เรียกชื่อเธอในป่า มุก มุก จนวันหนึ่ง มุกทนไม่ไหว ตัดสินใจเดินทางกลับเข้าไปในป่าจุดที่โบ๊ทเคยเจอศาลเจ้าลึกลับเพราะเชื่อว่าถ้าไม่ไปสะสางกับวิญญาณจะไม่มีวันได้หลุดพ้น เช้าวันนั้น มุกเดินเข้าป่าไปคนเดียว เอาของเซ่นไหว้ติดตัวทั้งธูปเทียนดอกไม้ แต่ยิ่งเดินลึกเข้าป่า ทุกย่างก้าวก็ยิ่งเย็นยะเยือกผิดธรรมชาติ เหมือนมีใครจ้องตามหลัง พอมุกเดินไปถึงต้นโพสามต้นที่โบ๊ทเล่าไว้ ลมหายใจของเธอแทบขาดห้วง มองเห็นเงาผู้หญิงในชุดขาวยืนรออยู่ข้างหน้า สายตาเศร้าจนบอกไม่ถูก หญิงคนนั้นพูดเสียงเย็นเยียบ มาแล้วหรือ ทันใดนั้น มุกเหมือนโดนแรงบางอย่างดึงแขน เธอพยายามดิ้นแต่ขากลับก้าวไม่ออก ข้างหน้าเป็นศาลเจ้าที่ผุพัง ล้อมด้วยรากไม้พันกันแน่น เสียงแว่วๆรอบตัวดังก้อง เจ้าจะมาแทน หรือจะหนี หัวใจมุกเต้นระรัว เธอตั้งสติ รีบวางของเซ่นไหว้แล้วก้มกราบขอขมา ขอโทษ อย่าทำอะไรเราเลย แต่ราวกับคำขอไม่เป็นผล รากไม้ใต้ฟื้นดินพุ่งขึ้นมาพันข้อเท้า มุกถูกลากเข้าไปในศาลเจ้าอย่างช้าๆ จนร่างเธอหายลับไปในความมืด หลายวันผ่านไป โบ๊ทเริ่มรู้ว่ามุกหายไปจริงๆ เขาทนไม่ได้ต้องพาตัวเองกลับเข้าไปในป่าอีกครั้ง ทั้งที่ขายังเจ็บ กูต้องพาเขากลับมา เมื่อโบ๊ทกลับมาถึงศาลเจ้า เขาเห็นรอยลากบนดิน รอยเท้าของมุกที่หยุดลงตรงแท่นบูชา แล้วหายไปอย่างไม่มีร่องรอย โบ๊ทเดินเข้าไปใกล้ศาลเจ้าที่เงียบสงัด กลิ่นเหม็นเน่าแรงกว่าเดิม ภายในมืดมิดมีเพียงเสียงสะอื้นคล้ายเสียงมุก โบ๊ทช่วยด้วย ชายหนุ่มแทบขาดใจเขาร้องเรียกแฟนสาวเสียงดัง แต่ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงร้องไห้ลอยวนรอบศาลเจ้าเหมือนกับที่เขาเคยได้ยินมาก่อน นั่นทำให้เขารู้ว่า มุกไม่ได้หายไปไหน แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของป่านี้ไปแล้ว ในที่สุดโบ๊ทก็ทำใจเดินถอยออกมา เขาไม่มีเรี่ยวแรงช่วยแฟนสาวได้อีก เพราะเสียงกระซิบรอบตัวเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงแค้น อย่าเอาใครกลับไป ที่นี่คือของข้า โบ๊ทหนีออกมาจากป่าได้แต่ไม่เคยกลับไปอีก แล้วจนถึงวันนี้ก็ยังฝันเห็นมุกยืนร้องไห้ใต้ต้นโพสามต้น เรียกหาเขาอยู่ตลอด ถ้าใครได้ยินเสียงร้องไห้ในป่า อย่าเดินตามเสียงนั้น เพราะคุณอาจจะไม่มีวันกลับมาได้เหมือนเดิม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เราจะมีเรื่องเล่าใหม่ๆ มาให้ฟังทุกวัน